ไปมันโอ้ยอะไรเกงในออก ครับผมก็ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะผมผมได้เกมฟรีมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บหนึ่ง อ่าครับผมก็เป็น Dead or Alive ห้า นะผม Last Round นะครับผม อ่าทาง Steam แจกฟรีนะผมรีบไปโหลดมาเล่นได้นะ นี่นี่ ผมก็โหลดมาวันนี้แหละ Dead or Alive ห้า นะผมวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบ นะผม อ่าผมไปเห็นเจอพอดี เฮ้ย ฟรีนี่ว่า เออ แต่ก่อนมันเคยแจก Dead or Alive หก นะผม คราวนี้มันมาแจก ห้า นะผม อ่ากด โอเคผม โอเคตัวไหน กด Space Bar ก็ได้ แล้วก็ Press key กด Space Bar กด Enter ว่าไปครับผม อ่า เรามาตั้งค่ากันก่อน คือมัน ออนไลน์โปรออนไลน์ได้ไหมออนไลน์ ออนไลน์ หรือ หรืออะไร Actions Camera ชาย Pro Camera ชาย ออนไลน์ก็ได้ Enter ไปเอาไม่ใช่ กด M อ่า กด M นะผม โอเค กด M ครับผม โอเค M อีกนั่นแหละ แล้วก็มาตั้งค่ากันก่อนนะครับผม อ่า คือมันสนุกนะ คล้ายๆ อะไรวะ คล้ายๆ Tekken อะ ประมาณนั้นปะ สกรีน อ้าว ไม่ใช่หรอ กด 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 Y กด L นะผม อะไรเนี่ย อัพ เอ่อ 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 game setting นี่ เออ อะไรวะเนี่ย โอเคผม เลือกแบบ เอ่อ คลาสสิกเหรอ แล้วหน้าจอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย Fly intro กด L กลับก่อนนะผม ผมคือผมหา <laughs> ผมหาหน้าจอไม่เจอเลยตอนนี้ Language Online Sound Screen Control กดรู้สึกว่าจะ control ไม่ได้ Game Setting อ่ะ แล้วหน้าจอมันไปอยู่ตรงไหนวะ High Effect On เอ อ โอเค แล้วก็กด L กลับนะผม อ่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ซึ่งมันไปกดหน้าจอตรงไหนวะเนี่ย Setting นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย Shining คืออะไรวะ Combo ไม่เอาอ่ะ คือจะหาหน้าจออ่ะ หน้าจอมันอยู่ไหน อัลบั้ม Movie ไม่รู้อ่ะ กดไฟเลยแล้วกันนะผม โอเค เราไปต่อสู้ออนไลน์กันเลย ได้ปะออนไลน์ได้ปะ เฮ้ย ออนไลน์ได้เว้ย จะไปสู้ใครวะเนี่ย Solo fight โอเค มันมันช้านะผม มันมันต้องรอ กดกลับก่อนแล้วกัน เป็นออฟไลน์นะครับผม เข้า fight เลยแล้วกัน Solo match โอเคครับผม อ่า เปิดตัวมาก็คือแม่นางคนนี้ใส่ costume แต่ง costume ได้ด้วยไหมมีแต่ง costume ด้วย อ่า ใส่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาดิ เราชอบสีนี้มากกว่า โอเคครับผม คืออยากรู้ว่ามันไปกด มันกดหน้าจอใหญ่ยังไง มันกดหน้าจอใหญ่ยังไง อ่า เลือกโหมดทายลูกเต๋าเอาแล้วกัน อ้าว ไม่ได้ทายลูกเต๋าอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมตัวนี้มันกดตัวไหนบ้าง เฮ้ย ตีตีด้วย ตีได้ด้วย ป้าบป้าบนี่คือ เหมือนเกม อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปมัน ไปมัน โอ้ย อะไรเกงในออก ครับผม ปั๊บปั๊บ เหมือนเทคเคนเลยใช่ปะ คือแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำหน้าจอใหญ่ยังไงอะ ปัง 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 ปอม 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 อ่า I J K L U นะผม กด กดโจมตีนะผม โอ้โห ง่าย winner ง่ายมาก โอ้โห หรือว่าเอาระดับง่ายมาวะ <laughs> โอเค ผมก็ไม่รู้วิธีการตั้งค่านะผม อ่า กด M ครับผม โอเค ถ้าเป็นจอยนี่จะเล่นง่ายนะผม โอเค อ้าว ไฟอีกแล้วเหรอ
I can't avoid this fight.
ไปเข้าไปเลยครับผมตีก่อนเลยตีตบตบอ๋ออุ้ยตบตบทุ่มเข้าให้ทุ่มเขา ทุ่มเขาให้ทุ่มเขาให้ทุ่มนะเตะเขาให้ครับผมพูดผิดขอโทษที โอ้ย ทำไมมันฉลาดขึ้นวะ ทำไมท่ามันแรงอย่างวะเองเนี่ย โอ้ย <laughs> กระดูกหักเลยครับผมกระดูกหลังหักเลยเป็นไงมึงเป็นไง ทุบก่อนแล้วกันครับทุบก่อนแล้วกัน ทุบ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 อีกทีนึงฟาด อะไรเนี่ย มั่วละมั่วละโอ๊ยโอ๊ย <laughs> หลังมันหักอ่ะ โอ๊ยมันผมไม่รู้ว่าโอ๊ยมันผมไม่รู้วิธีการนะผมไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย ทุบ โอ๊ย อื้อหือ เฮ้ยทำได้ไงวะอ่า เค โอ อีกรอบครับผม ชนะเฉยเลย คือภาพมัน มันก็สวยอะแต่ว่ามันไม่เหมือน ไม่เหมือน Dead or Alive หก นะครับผม Dead or Alive หก สวยมาก สวยมากเลยทุกคน แต่มันต้องซื้ออะ สองพันสามร้อย อะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ดิ เอาเอาเอามาไฟอะไรเนี่ย กดออกดิ จะไฟอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เป็นไรผมทุบไอ้เหี้ยโดนเลย โอ้ย เอาอีกแล้ว อ้าวเอา เอา เอาดิ เอาดิ เอากูทุ่มเขาให้ มา ไอ้สัสอะไรวะเนี่ย โอ้ย มันรู้สึกว่ามัน control ยากนะ อ่า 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 เฮ้ย เฮ้ย เริ่ม เริ่มละ เริ่ม เริ่ม เริ่มเป็นละ เริ่มเป็นงานละ เริ่มเป็นงานละ อ่า เป็นไงครับผม เก่งดิ เก่งดิผมอะ เก่งไง ผมเก่งไง นี่ไง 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 บอกแล้วว่าเก่ง สู้น้องหมวยพี่ไม่ได้หรอกน้อง สู้น้องหมวยพี่ ไอ้เหี้ย โอ้ย อืม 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 อีหัวม่วง อีหัวม่วง โดนเข้าไปหนึ่งดอกมึงอะ มึงไม่โชว์ มึงไม่โชว์เก่งนะดู มึงไม่โชว์เก่งนะ มึงโดนเข้าไปเลยมึงอะ โอ้โห สบายมากครับผม ชนะอีกแล้ว ดูเกงในเธอสิ อ่า โอเคครับผม ก็พอแค่นี้แล้วกัน ลองไปปรับหน้าจอปรับอะไรดูกันนะครับผม อ่า ออกเกมแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะ อ่า ก็สนุกนะ สนุกเอาเรื่อง แต่ผมไม่รู้วิธีปรับหน้าจอมันต้องปรับ ปรับ อ่า option เนี่ย ไม่รู้ option อะไรมันของมันนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ อ่า ใน Steam โหลดฟรีเลยนะครับผม อ่า อ่า โหลด โหลดยังไงบางคนถาม เข้ามาที่ Steam ของเราครับผม แล้วมาที่ Community ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> เอ้ย เอ๊ะ ใช่ป่าวะ มาที่ Store ดิ เออ อะไรวะเนี่ย แล้วก็พิมพ์คำว่า Dead or Alive A Dead เขียนไงวะ D Dead O เฮ้ย O ใช่ปะ O R อะไร Dead or Alive นี่ครับผม Dead or Alive หก มันเคยแจกครั้งหนึ่งนะ นี่เห็นไหมเนี่ย Dead or Alive ห้า Free to Play ครับผม ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ให้ View Pack ก็คือให้ต้องเลือกตัวนี้ก่อนนะครับผม เลือกวันที่ของเรา มัน มัน มันเกิดเลือกอะไรก็เลือกไปนะผม อ่า มันเกิดเลือกอะไรก็เลือกไป แล้วก็เลือกเดือน เลือกปีพศนะผม แล้วก็ View Pack ถ้าไม่เลือกมันจะไม่ขึ้นให้โหลดนะครับผม อ่า พอขึ้นมาแล้วให้กดที่ Play Game แล้วมันก็จะ Download เลยนะครับผม หรือใครจะซื้อตัวเต็มก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ถ้ามีเกมมาแนะนำตามจริงก็มีมาแนะนำนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ทำลงนะครับผม อ่า see you บ๊ายบายครับผม